แล้วมาซิมพี่น้อง แกงไข่ผำ เขียวลืมเลย แซ่บยี่พี่น้องหอมเป็นตาไน บ่าวแอ็ดสิมาเฮ็ด แกงไข่ผำ แกงไข่ผำสู่พี่น้องกิน มีโปรตีนมากๆนะครับสำหรับไข่ผำ สีเขียวๆพี่น้องหลายคนอาจจะเคยเคยกินเนาะแกงใส่หยังมาตีพี่น้องมาเบิ่งกัน ก่อนอื่นนะครับเป็นน้ำใบยะนาง เอาสิคั่นซะก่อน คั่นจนมันเป็นน้ำดำปื้อๆผลละพี่น้อง คั้น ใบยะนางนะครับให้มัน มีน้ำดำๆออกมาก่อน คั้น ใบยะนางได้ที่แล้วนะพี่น้อง เป็นน้ำสีดำๆเห็นบ่ เราก็สิมากรองใส่หม้อนะครับ ใส่หม้อที่ที่แกงไข่ผำ ตำพริกนะครับใส่พริกแห้งพี่น้อง โอ้เสียงก็ดังแห้งครับ <laughs> อุ้ย เสร็จนะครับสำหรับ เครื่องปรุงใส่ พริกแห้งนะครับลงไปในหม้อแล้ว มาใส่ปวด เครื่องปรุงนะครับพี่น้อง ใส่ชูรสนะครับ ชูรสแล้วแต่พี่น้องที่ใส่เด้อคันใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย น้ำปลาร้านะครับ เขย่าขวดใส่ซะก่อนพี่น้อง ครับ ใส่รสดีลงไป จากนั้นเราก็คนเข้ากัน รอหม้อเดือดนะครับพี่น้อง เฮาก็สิมาหั่นผักไว้นะครับ ผักเฮาก็สิมี ผักซี่ ผักซี่ลาว มาตาบ้านนะครับพี่น้อง ผักชีลาวนะครับแล้วก็ต้นหอม อันนี้เฮ็ดกินเองพี่น้องบ่ต้อง ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมาย นะครับ ผักชีหอมมาก หั่นผักเรียบร้อย พร้อมที่สิไป มึงหม้อกันพี่น้องไปเฮาวัน ไปดูหม้อกันนะครับว่าเดือดหรือยัง หม้อเดือดแล้วบัดนี้เฮาก็สิ ได้เอาไข่ผำนะครับที่เฮาเตรียมไว้ ลงไปในหม้อเลยพี่น้อง เสียงนกเขาชะบ้าโอ้ห้องดีครับ นี่พี่น้องไข่ผำเต็มเลย เราใส่ลงไปเลยนะครับผม เป็นเทื่อแรกนะครับที่บ่าวแอ็ดได้เฮ็ดแนวกินกับไข่ผำแม่บ้านบ่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า แต่ว่าผมก็ลองเฮ็ดมึงนะครับเขาเจ้าบอกว่ามันแซ่บแท้เด้เห็นเขาเจ้าออกโทรทัศน์เนาะแกงไข่ผำแล้วก็เป็นครั้งแรกที่กินแกงไข่ผำด้วยนะครับรอให้หม้อมันเดือดจักหน่อยนะครับพี่น้องเขาเจ้าบ่ให้ใส่น้ำหลายเด้หม้อมันก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับพี่น้องบัดนี้เราก็สิเอาผักมาใส่ ผักมาใส่ในแกงไข่ผำนี่มันใกล้ๆพี่น้อง นี่เห็นบ่เขียวลืมเลย <laughs> ผักซี่ผักซี่ต้นหอมลงไปคนเข้ากัน โอ้เขียวลืมเลยพี่น้องบัดนี้เขียวลืมเลยโอ้ยหม้อสิคว่ำเป็นตาแซ่บบ่แกงไข่ผำนะครับผมมื้อนี้สุดยอดเมนูเลยมึงสุดท้ายแล้วพี่น้องให้ตักใส่ถ้วยอืมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับแกงไข่ผำสุกบ่ยากเลยพี่น้อง สดกินผักนำเขียวลืมเลย นี่ เมนูเด็ดโอเคบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับผมวันนี้เสนอเมนูแกงไข่ผำแซ่บๆสูตรบ่าวแอ็ดลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อบ๊ายบาย